มาเอาบุญนำกันจ้าพี่น้อง บุญเดือนเก้าห่อข้าวประดับดินค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารนะคะ เป็นของอยู่ของกิน มื้อนี้เป็นบุญใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นอันกินที่เฮาละเอ็ดเสื้อห่อข้าวนะคะ ได้เผือเฮาก็มาเอ็ดกินแล้วก็มาเสื้อห่อข้าวนะคะ เป็นแกงหน่อไม้ เป็นผักหญ้าหุ่นนึ่งผักนะคะ เป็นมะไม้ เป็น อันนี้นำค่ะ ได้ทุกอย่างนะคะ ที่เป็นของกินเฮาเราเอามาเสิร์ฟห่อข้าว สวัสดีจ้า สวัสดีสุขุสุคนจ้าชาวผู้ไทยไทยบ้านจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเอาบุญนำกันเนาะจ้ะเป็นบุญ เดือนเก้านะคะ บุญห่อข้าวประดับดินนะคะ เฮาก็เตรียมของแล้วนะจ๊ะเตรียมของที่ละเอ็ดห่อข้าวแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวยังพาไปเบิ่งกันการห่อนะคะห่อแบบโบราณเนาะจ้ะเป็นการห่อแบบ ผู้ไทยเนาะค่ะ ผู้ไทยนี่ละเอ็ดเป็นห่อใหญ่นะคะ เดี๋ยว พาไปเบิ่งนำกันเตรียมของแล้วจังไปห่อนำกันจ้า ต่อไปเราเป็นขั้นตอนการห่อข้าวนะคะ อันนี้ห่อข้าวประดับดินนะคะ สมัยโบราณเพิ่นก็ใช้ นี่ค่ะ ใบตองนะคะใช้ใบตองกล้วย ข้าวก็เลยเขียน อุทิศส่วนกุศลนะคะ เขียนในใบตองเลยนะคะ ข้าพเจ้านะคะก็เขียนชื่อนามสกุลของผู้อุทิศไปเฮอนะคะ ขออุทิศส่วนกุศล ให้เฮาก็เขียน ญาติพี่น้องที่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการห่อค่ะพี่น้อง เอาข้าวว่างไว้ทางกลางนะคะ
เอาน้ำ
ข้าวและก็น้ำนะคะ
เอากินมาบัด
และก็ตามไปด้วยอาหารนะคะ เอาเป็นของแห้งก่อนนะคะ เป็นปิ้งปูปิ้งปลาปิ้งกบปิ้งเขตนะคะ ตามที่หาได้เนาะค่ะ โอ้อันนี้นี่ต่างหากเนาะ ปิ้งปลานะคะ อันนี้เป็นห่อแบบโบราณนะคะแบบผู้ไทยห่อเนาะค่ะ
ผู้ไทยบ้านเนี่ยยังเข้ามา
อันนี้ผู้ไทยกะไม่ได้เน้นนะคะ ว่าผู้ไทยซิเลยแต่ว่าอันนี้เป็นผู้ไทยบ้านอุเมานะคะตำบลอุเมาอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ มันเป็นปิ้งนี่เป๊ะซะเลยเนาะค่ะ มันเป็นการห่อข้าวประดับดินนะคะ อันนี้
ซื้อกับข้าว
ถ้าห่อข้าวซากละอีแบบนึงเนาะค่ะ หลังจากปิ้งแล้วนะคะก็ตามไปด้วยอาหารนะคะ ที่เราเตรียมไว้ได้ทุกอย่างนะคะ ส้มปลาน้อยแกงหอยแกงเห็ดแกงหน่อไม้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ที่เป็นอาหารที่เราหาได้นะคะถ้าไม่ได้ก็ซื้อเอานะคะ เราวางไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการห่อข้าวแบบผู้ไทยนะคะ
ลาบหมู
ทางอื่นเขาอะไรไม่ได้เอ็ดแบบนี้นะคะลาวอีสานเพิ่นอะไรไม่ได้เอ็ดแบบนี้นะคะ
ลาบหมู
เอา
ลาบหมู
ได้ทุกสิ่งอย่างนะเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นไก่
กับไก่
ข้าวต้มขนมนะคะ
แกงเห็ด
แกงเห็ดแกงปลานะคะ อันนี้แกงหน่อไม้ อันนี้เนื้อนะคะ นี่แกงหน่อไม้ค่ะ ของอยู่ของกินนะคะ อันนี้แกงสารค่ะ ผู้ไทยได้แกงสารนำเนาะค่ะ
แจ๊กลูกเป็นอะไร
มกหน่อไม้ค่ะอันนี้
แกงเห็ด
เอาก็คนละอันแกงเห็ดเอสองห่อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้น่ะ เอสองห่อเพราะว่าญาติทางพอห่อนึงนะคะทางแม่ก็ห่อนึงเนาะค่ะ อาหารประจำก็คือตำมะฮุ่งแกงหน่อไม้นี่แหละค่ะเป็นอาหารที่ประจำปูป่านี่แหละค่ะได้เบิดทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะ
แกงโต้
ก็ได้นะคะพี่น้อง อันนี้แกงลูกต้อจ้ะ ตำถั่ว ข้าวปุ้นอันนี้ซื้อเอานะเพิ่นเอสอันตลาดมาโดยเฉพาะนะคะเฉพาะเลยห่อข้าวเลยนะคะผลไม้แล้วก็ขนมนะคะ วันนี้ ขนมเพราะว่า ผู้ไทยนี่เพิ่นเอสนี่คือหมู่นะคะเดี๋ยวยังเราพาไปเบิ่งอยู่วัดนะคะ ตอนนี้ห่อแล้วสะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งพิธีกรรมอยู่ทางวัดนะคะ ว่าผู้ไทยเพิ่นเอสแบบเลยเนี่ยค่ะจังห่อแบบนี้นะคะ การโอ้เจ๊ฮัก
พ่อ ตัวนั้นก่อน
เฮาเราฮุบซะก่อนจากระยัดใส่ถุงนะคะ
มา
ฮุบไว้
ไว้แบบนี้คนละถุงเลย
หาดแล้ว ใบตองคาที่บ่คะขั้นเฮามีเอาเสื้อถุงมันก็ละ รู้เลยเนาะค่ะว่าของมันหนัก ของกินหลายเนาะค่ะ เฮาก็เอาของที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะเป็นข้าวต้มขนมเป็นอาหารเอามาเสิร์ฟนะคะ เพื่อมัน เบิดที่เฮาเตรียมไว้นะคะเป็นของอยู่ของกินนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นเสื้ออยู่ค่ะ อันนี้หน้ามืดแล้วนะคะ ก็เราได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เฮาก็ละมามัดดอกไม้นะคะ มัดดอกไม้ นี่ก็ได้ห่อนึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นห่อแรกนะคะ ห่อนี้เป็นห่อที่สองค่ะพี่น้อง กะห่อคือเก่านะคะอ่ะในมือนะเอาข้าวว่างลงไปค่ะพี่น้องข้าวแล้วก็ตามด้วยน้ำนะคะ แล้วก็ตามด้วยอัน เป็นอาหารแห้งนะคะ ปิ้งหมูนะคะปิ้งปลา ปิ้งกบปิ้งเขียดนะคะ อาหารอีสานพื้นบ้านนะคะพี่น้อง คนโบราณเพิ่นกินแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดเรียงลงไป ปิ้งกบค่ะพี่น้อง ปิ้งปลาคอค่ะอันนี้ นะคะ นี่ค่ะ ตำมะฮุ่งกับตำโซ่แกงหน่อไม้ค่ะ เลือดระบะอัน
แล้วยามันหุ้มห่ออีกคน
นั้น แกงหอยค่ะ เอาเสื้อซ้ำนี้ก่อน อันนี้เอาไว้ที่หลัง ห่อก่อนห่อใส่ถุง
เดี๋ยวนี้ก่อน
นี่
ไม่ใช่ว่า
นี่ค่ะเฮาละเซอลงไปในนี้นะคะ ของอยู่ของกินของข้าวของหวานได้เบิดเนาะค่ะ อาหารกระทั่งแบบทันสมัยแล้วก็แบบโบราณเนาะค่ะหาได้เอาเลยก็เอามา ทำบุญเนาะค่ะ มื้อนี้เราเป็น ห่อข้าวแบบพิเศษนะคะเพราะว่าเพิ่นละ ญาติ ผู้ล่วงลับที่ไม่ได้ญาติพี่น้องหรือเป็นเปรตสัมภเวสีเพิ่นเลยก็ละเพิ่นได้ปล่อยมานะคะมื้อนี้ก็เลยเราก็เลยต้อง เอ็ด ต้องได้เอ็ดนะคะต้องเอ็ดเท่าได้เนาะค่ะ เป็นห่อข้าวอันชุดแรกเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปหมดนะคะ แล้วเราก็มามัด ใส่ดอกไม้อีน้ำหลังเนาะค่ะ